สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ สาวหม่อง Channel มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาชมสวนคือเก่าแล้วค่ะ ข้าวโพดก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็พริกสาวหม่องก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ที่สาวหม่องปลูกตั้งแต่ช่วงใหม่ๆ พุ้นนะคะ นี่ แต่ว่าปลูกหลังข้าวโพดอยู่เด้อค่ะ พริก สาวหม่องกำลังสิใส่ฝุ่นค่ะ ใส่ฝุ่นมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าสาวหม่องติดภารกิจหลายอย่างค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศช่วงนี้ก็แดดฮ้อนซะเหลือเกินค่ะ สาวหม่องอยู่กลางแดดพุ้นนะ แม่นฮ้อนค่อย อยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศฮั้วสวนค่ะ หลังจากกู้ผักเสร็จแล้วก็แปนเติ้นแบบนี้แล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปลูกหยังก็บ่ทันได้ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำในสาสาวหม่องเหลือน้อย สาวหม่องก็พยายามจิบ่ค่อยปลูกของหลาย ปลูกอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ข้าวโพดยามมื้อเช้ามันก็ใบสดชื่นดีอยู่ แต่ว่าสายมาเพิ่นก็เริ่มใบเหี่ยว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ บรรยากาศเถียงนา บรรยากาศดีแฮงค่ะ ข้าวโพดอีกสักหน่อยก็สิเริ่มใหญ่ บูนบัดใหญ่กว่านี้พุ้นละ สาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่ง แต่สิพาย่างไปเบิ่งบักอึค่ะ ปลูกไว้แบบ 10 กว่าหลุมค่ะ ปลูกกันงัวกันควายซื่อๆ ดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ถ้าเพิ่นฮู้ว่าเฮาปลูกพืชผลการเกษตรจั่งซี้กะ เพิ่นก็บ่กล้าเอามาเลี้ยงค่ะ ช่วงนี้แดดออกก็สิเหี่ยวแน่เด้อค่ะ เบิ่งยามมื้อแลง เบิ่งยามมื้อเช้า ค่อยงาม นี่ กำลังแตกพุ่มค่ะ กำลังงาม กำลังแตกพุ่ม กำลังเท้าเคลีย นี่ค่ะ กำลังแตกพุ่มเท้าเคลียงามเลยค่ะ กำลังเท้าเคลียออก อีกจักหน้อยพุ้นละค่อยสิเป็นหน่วย กำลังแตกพุ่มเท้าเคลียงามอยู่ค่ะ พุ้นนะคะ กำลังสิแตกพุ่ม ขนาดปลูกบ่ค่อยได้ดูแลปานใดเด้นะคะ ปลูกหดน้ำใส่ฝุ่นซื่อๆ นี่ ก็งามอยู่ค่ะ เป็นบักอือมันเด้อค่ะพี่น้อง บักอือมัน บ้านสาวหม่องเอิ้นบักอือมันค่ะ นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะ พุ้นนะ ทางพุ้นก็งามค่ะ ปลูกติดข้างถนนมานาเลย ทางมานาค่ะ พุ้นนะ ปักธงไว้เด้อพี่น้อง ย้านงัวมาใกล้ ถ้าบ่ปักไว้จั่งซี้ เพิ่นเอางัวมาเลี้ยงก็จะเหยียบพืชผลการเกษตรสาวหม่องเสียหายอีก ไป เฮาไปเบิ่งพริกบัดนี้ค่ะ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วค่ะ ปลูกใหม่ๆ งามปานนี้ก็ดีแล้ว บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนา ช่วงฤดูแล้งกะต้นไม้กะสิเหี่ยวแห้งไปแน่เด้อค่ะ บ่คือหน้าฝน หน้าฝนเพิ่นก็สิเขียวชอุ่มชุ่มชื้นกว่านี้ค่ะ พริกก็หดน้ำไปมื้อวานนี่ค่ะ พริกสาวหม่องก็เก็บไปกินเรื่อยอยู่ค่ะ เก็บหน่วยเพิ่น เป็นพริกหนุ่ม ปนพริกกะเหรี่ยงเด้อค่ะ พริกน้อยนี่ นี่ค่ะ เป็นหน่วยเหลี่ยมๆ ทางพุ้นก็เป็นหน่วยหลายอยู่ค่ะ หน่วยเพิ่น แถวนี้ป่าพริกอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นดีค่ะ หดน้ำก็ยังซุ่มอยู่ พุ้นน่ะ เห็นหน่วย หน่วยทางพี้ก็ดกอยู่ค่ะ ต้นนี้ พอได้เก็บกินเรื่อยๆ อยู่ค่ะ นี่ค่ะ พริกหน่วยใหญ่ดีเด้อค่ะ หน่วยโอนโตนเอ็นเตน เป็นนาสะออนคือหยังเนี่ยพี่น้อง เวลาสุกแล้วเผ็ดเผ็ดเด้อนะคะ ตอนเวลาหน่วยบ่ทันได้แก่หรือว่าบ่ทันได้สุกนั่น บ่เผ็ดค่ะ กัดกินทั้งหน่วยก็ได้ พอแต่สุกแล้วแก่แล้วเผ็ดสุดๆเลยค่ะ พริกชนิดนี้ หน่วยใหญ่ส่ำนิ้วโป้มือค่ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้มือก็มี แล้วแต่เฮาจะบำรุงเอาค่ะ เป็นพริกหนุ่ม ปลูกปนกันกับพริกน้อยแล้วพี่น้อง นี่ ใบจะคนละสีเลยค่ะ นี่ พริกหนุ่มใบสีเขียว พริกน้อยนี่ใบออกสีเขียวอ่อนค่ะ พี่น้องสังเกตค่ะ อันใดใบสีเขียวอ่อนคือพริกน้อยค่ะ อันใดใบสีเขียวแก่คือพริกหนุ่ม ปลูกปนกันก็มีค่ะ สิใบต่างกันอยู่พี่น้องนะ เห็นบ่ ใบพริกน้อยสีเขียวอ่อน เป็นใบใหญ่ๆ พริกหนุ่มจะเป็นใบน้อยๆค่ะ แต่ว่าหน่วยใหญ่ นี่ค่ะ วันนี้พามาเบิ่งพริกน้อยค่ะ นี่ บ้านสาวหม่องเอิ้นพริกน้อยเด้อค่ะ หรือว่าพริกกะเหรี่ยงละพี่น้อง พริกพื้นบ้าน เผ็ดเผ็ดเด้อนะคะพุ้นนะ นี่ นี่ค่ะ นี่ล่ะ บ้านสาวหม่องเอิ้นพริกน้อยค่ะ พริกกะเหรี่ยง เผ็ดเผ็ดค่ะนี่ ใบเพิ่นก็สิต่างกัน แจ่วลาบแจ่วก้อยนี่หอมคักค่ะนี่ เอาไปแจ่ว ตำป่นก็หอมค่ะ แต่เอาหน่วยอ่อนๆเด้อ อย่าเอาหน่วยแก่คักๆเด้อ เผ็ดกินบ่ได้ค่ะ นี่ แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมักเผ็ดก็กินได้อยู่พี่น้อง นี่ บักสีดาหน่วยนั้นสาวหม่องเก็บมาเด้อค่ะ นี่สาวหม่องเก็บมากินขาวดีดีค่ะ ห่อไว้แบบบานๆค่ะ บ่ได้เอากระดาษใส่นำ ห่อไว้แบบบานๆ ทุ่งนาก็แห้งไปแล้วค่ะ อยากให้ฝนตกจากๆ หลายพี่น้องค่ะ คือสิส่วงค่ะ คันฝนตกแฮงหน่อไม้ก็สิป่ง เฮาก็สิได้กินแกงหน่อไม้ อันนี้เป็นฤดูแล้งค่ะ ช่วงเช้าๆเป็นอากาศเย็นๆ สายมาก็ฮ้อนคักๆเลยค่ะ ฮ้อนสุดๆเลยค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ถ่ายก็ถ่ายแบบบานๆนี่ละพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจสาวหม่องนำเด้อค่ะ นี่คลิปบานๆค่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง กล้วยสุกคาเคียแล้วตัวนี้ ว่าสิปิดคลิปมาเห็นกล้วยอีกแล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องก็สิตัดกล้วยตัวเนี้ยค่ะ เริ่มเหลืองคาเคียแล้วค่ะ กล้วยเพิ่นบ่สมบูรณ์ ได้อยู่ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่น้ำก็เหลือบ่หลายค่ะ เหลือน้อยเดียวพอได้ใช้ได้สอย ก็เลยเคิ่งสาแล้วพี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ สวัสดีค่ะ พุ้น ปลาก็มีอยู่เด้อค่ะ ปลาบ่อนอยู่ค่ะ พุ้น ปลาค่อ